สวัสดีครับ สวัสดี Fc ทุกคนด้วยนะครับ ครับ วันนี้ก็บ่าวพีก็มาทำความสะอาดนะครับ อยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะครับ กับยายกับ กับอะไร ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรฮะเบนเทนเบนเทนมินสันบอก อ่าแต่นี่ก็ ไม่ได้ถ่ายตอนทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มาเตรียม ทำขันห้านะครับ แล้วก็ หยาดน้ำนะครับ นี่
มีความใกล้
บ่มีมือกล้องครับ เลยถ่ายบ่ได้ตอนเฮ็ดเวียก
เส้นแห้งๆนะ เส้นแห้งก็ได้เป็นเส้นแห้งที่ดี
บรรยากาศคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ